หนึ่ง มาป้องค่ะ
จริงเหรอคะให้ใครคะ
อันนี้เซ็นให้หน่อย
อ่ะ
แม่พ่อแม่จ๋าง่ายไปข้างหน้าเดี๋ยวป้าจ๋าอันนี้เพิ่นต่อไฟก่อนจ้ะ
โอเคค่ะได้จ้าได้จ้าได้จ้า
จะแตกแถวเด้ออย่าแตกแถวเด้อ
อันนี้
เดี๋ยวย้าย
อีกจะสองคนเอา
ก่อนเดี๋ยวย้ายก่อน
อีกจะคิว
เอาแม่ต้อยค่ะมายืนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้นะคะแม่ต้อยค่ะ
ใช่ค่ะแม่
หนึ่งสองสาม โอเคเอาไปไปไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีความสุขหน่อย
โอ้ยมีความสุขขนาดใหม่ๆอ่ะ
โอเคครับ
เซ็นให้แม่ในลูก
ไปอีหลาใหญ่เฮาอ่ะใหญ่
น้องนี่กับทาย
ตั้งแถวถ่าต้องพูดเลยเด้อค่ะ
อันนี้ทาย น้อง นี่ค่ะน้องนี่จับมือเนี่ย
เอาแม่มองกล้องจ้าหนึ่งสอง
หอมหอมเนี่ยหอมเนี่ย
หอมแน่หอมแน่โอ้ยเพิ่นหักหลายอีหล่ะเอ้ยเพิ่นเอามาหลายแล้ว
เดี๋ยว
หลายเกินแล้วต้องมาแบ่งพันแบ่งเท้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพ่อจ๋าพ่อไปตรง
รู้ทันรู้ทันรู้ทันเจ้าเพิ่นบ่หลงกลเจ้าดอกเจ้าอย่ามาหาลูกข่อยเว้าไปทั่วเออ
นั่นแถบ
เงินจะเฮียได้อยู่ในถุงยาง อะไรแม่ชื่อแม่ก็อยู่ในหมอนน่ะ
แม่เขียนซื้อไว้แล้วแม่นบอกครับ
เขียนไว้แล้วแม่จิตประสงค์ฉันชำนี้
จ้ะ
ถ่ายรูปไปถ้าเอากล้องให้พี่แองจี้แล้วให้พี่แองจี้ถ่ายให้
ที่หลานนั่ง นั่งกันนะ
หมุนเลยได้ไหม
อุ้ยเขาแกล้งฉันน่ะ
รถบานเนี่ย
ได้บ่ เขาแกล้ง
เอาแถวเด้อจ้า เป็นระเบียบไว้น้ำ ได้บ่ลูก
ได้ได้ได้ค่อยๆนั่ง
หนูมาอยู่ตรงนี้ลูก
เนื่องจากว่ามันมีไฟ สัญญาณอาจจะบ่ จะได้กับ
ติดกันเด็ก
จับมือแล้วแม่
ลบก่อน
แต่พ่อมา
มานี่พ่อมานี่มา
ค่อยมานี่กัน
พ่อพ่อ ได้บ่โอ้ย เอา ฮะ ไหนมาใช้เลยไป
ม
ไม่มีฝนแล้วนะครับผม
โอเคครับ
เรียนเชิญนะครับ ตอนนี้บรรยากาศข้างในนะครับคนพ่อแม่
สองใบเลย
FC นะครับก็ถือว่า เยอะแล้วนะครับข้างในตอนนี้
เส้นบ่ได้เด้เส้นต้องจ่ายเด้
เออ
แค่เสือให้แม่ได้บ่เนี่ย
หนูถ่ายรูปกันลูก
เอา
หนูจมลงหน่อยหน่อยเนี่ย
เจ้าคือเสียงม่วนแท้
อะไรนะครับ
เจ้าคือเสียงม่วนแท้
ขอบคุณครับ
พี่มอนติด
เสียงม่วน
เอาจริงๆ
ธุระ
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งคลิปช่องใหญ่อยู่บ่ครับ
โอ้ย
ติดตามไหมครับ
แฟ นแม่น่ะติดมาก
ดีมากครับผม
เช้าตื่นมาก็เสียงเธอเลย
แม่น ฝากนำเด้อ ฝากเบิ่ง
แม่นจ้ะ
คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะ
ค่ะค่ะพ่อบ้านชอบ
เออเปิดไฟให้หน่อยก็บ่เปิด
ใช่ไหม
นี
มืดแล้ว
่
น้ำมืดเบิด
รุ่นแรกเลยนะเนี่ย
แบบรับแสง
โอ้ยเราอ่อนช้อนเนาะ
บรรยากาศข้างล่าง อบอุ่นนะครับเทื่อที่น้องออกหน้าเวที
มองกล้องนะจ๊ะ
ติด แห่ง ตอนนี้ก็ข้างในนะครับ แต่เธอมาฟังนี้นะ เดี๋ยวจะปิด ให้ดูคอม ครับ
ไม่อยากแห้งไหนเนี่ย
เดี๋ยวแม่ขยับมาตรงนี้นะคะ เพราะว่า
มาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยว มันว่ามีทางออกทำไมมัน
ไฟจะช็อตหรือเปล่า
หอยก่อนหอยก่อนเฮาเพราะว่ามันไปอยู่มุมที่เพิ่นถ่ายรูปแหม
แม่บี กลัวไฟช็อต
อย่าไปใกล้มัน
เอาไปเอา
ไม่แกบอกว่าไม่ช็อตหรอก
เอาไปเอามาเฮาอันนั้นเด้บ่ได้เด้
ประกันแล้วเนาะ
จ้า
ให้แม่บี
แม่มาบอกคนตั้งสวัสดีค่ะเออคนตั้งลำโพง เข้าไปแล้วอุ๋งอิงหาย อุ๋งอิงน่ะหายแม่เข้ามาก็เห็น
จำว่าได้เสีย
แม่บีหายแวบหนึ่ง
อิงหายแม่
เอาอันนั้นไปแช่เหรอน้ำส้มไปแช่บอก
บอมาบอกคนตั้งลำโพงอยู่เนี่ย
อ๋อ
เข้าไปแล้วอุ๋งอิงหาย
ทำหน้าที่แทนพอ
หมดแล้วจ้ะ ทำหน้าที่แทน แม่นจ้ะ
อย่าไปไหนเนี่ยเด้อ
อืม บอลหน่อยก็
พ่อโจก็ลา พ่อนนท์ก็ลา
ใช่เพราะนนท์น่าจะมาละ
พี่หมอนก็ลา
ที่ไหนล่ะทอดไก่อะ
อีหลาคนเดียว บอดหน่อยเอาอยู่
แม่นบอลหน่อยเอาอยู่ครับ
เริ่มสิหิว
เนี่ยเกาะ
เริ่มสิหิวอีกวะเนี่ย
โอ้เริ่มสิหิว
ของกินหลายอยู่เด้
เนี่ยเนาะ
มันไปได้ละ
เพิ่นเอาไปฝากน้องหลังเวทีหลาย
จ้า
คือเพิ่งกินไปลูก
ขนมจีนเด้อแม่แม่เอาไปฝากขนมจีน
ขนมจีนนะ อ๋อ
ตัวสิ
แม่ครับผม พอโจก็คือคนเต็มอาญะ
FC ตัวน้อย FC รุ่นจิ๋ว
เพิ่นก็จะสอบขิงกันพ่อลูก นะครับเพิ่นหยอกกันเด้อ
สองนิ้ว
พ่อโจกับอุ๋งอิ๋ง
สองนิ้ว เออ ทีละขั้นนะคะทีละขั้นนะคะ
เอา แม่บี
จ้า
เอาถ่ายเลยถ่ายเลยเพราะว่าบ่ได้ ทำหน้าที่แทนพี่หมอนพี่จีสิได้ไปเตรียมของ
แม่บี แม่บี ขึ้น ขึ้นได้บ่ เดี๋ยวแม่บีจะ ขึ้นมานะครับทำหน้าที่นะครับ แทนครูหมอนนะครับแทนพี่หมอนนะครับพี่จี้ได้ไปเตรียมนะครับ แต่งตัวให้น้องนะครับ
นี่ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ